สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าที่มาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแอ๋ว ชาแนลเนาะจ้าเนาะขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า มื้อนี้เราก็จะมามีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางลาวสามัคคีงวดประจำวันที่ 30 เดือน 7 2564 เนาะจ้าก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนเนาะจ้าคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง เราก็มาเบิ่งผลของวันที่ 28เนาะจ้ะ28แอดก็ได้อัดไปเนาะจ้ะเมื่อกี้ลืมอัด ลืมกดโทรศัพท์จ้ะพี่น้องจ้าก็เลยมีรอยขีดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งผลเนาะจ้าผลที่ออก612 612อยู่ในตัวเด่นเฮากับบ่มีเลยเนาะจ้ะก็คือหลุดเนาะ3ตัว2ตัวก็หลุดไปเนาะจ้ะ แต่ว่าอยู่ในเลขตารางวันเนาะจ้ะมี1มี2มาตรงๆเลยเนาะจ้ะถ้าผู้ใดสามารถ จับอยู่ในนี้ได้เนาะจ้ะเนาะจับไปเรียนไปเป็นแนวทางใดก็ได้คือกันเนาะจ้ะ ส่วน26 26กับบ่มีมาเลยเนาะจ้ะเนาะสรุปคลิปนี้ก็หลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะ เข้าแต่ตารางวันเนาะจ้ะ12เดี๋ยวเราไปเบิ่งของวันที่30เนาะจ้ะ แนวทางของวันที่30มาลุ้นไปนำกันอีกเนาะจ้ะเนาะส่วนมากที่ให้มากก็จะเข้าเด่นรูดวิ่งเนาะจ้ะ สายรูดสายวิ่ง วันที่30ส่วนเลขกำลังวันที่แอดสิให้เนาะจ้ะเป็น3 3 8 4 7เนาะ ถ้าผู้ใดจะนำไปรูดไปวิ่งก็ได้เนาะจ้ะหรือว่าจะเอามาจับใส่คู่กับตัวเด่นก็ได้เนาะแล้วแต่ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเผื่อมีผู้มัก ส่วนตัวเด่น เด่น ให้เป็น7 5 1ฟัน7รูดวิ่ง5 1มาเบิ่งว่ามาลุ้นนำกันเนาะจ้ะว่าจะมาบ่เนาะ ขอให้มาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนตัวเจาะเนาะจ้ะ72 76 78 52 56 57 11 15 17 สองตัว อย่าลืมไปกลับเนาะจ้ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเน้นให้เนาะจ้ะเนาะ เน้นตัวที่ชอบ แต่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ก็บ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะ แอดก็บ่สามารถรู้ได้ว่าตัวใดจะมา ตัวใดจะไปเนาะจ้ะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้ามักก็ตามเนาะจ้ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะ เลขกำลังวันจะเอาไปรูดไปวิ่งก็ได้เนาะจ้ะ หรือว่าจะมาจับใส่คู่กับตัวเด่นก็ได้เนาะจ้ะ ในตารางวันนี้ถ้าไปรูดก็มาคือกันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ามีตัวมักตัวชอบบ่เนาะจ้ะ สุดท้ายก่อนที่สิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องแอ๋ว ชาแนลแหน่เด้อจ้า ขอให้พี่น้องมีโชค มีลาภ ร่ำๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนเนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้า แนวทางหน้า สวัสดีค่ะ